หลักไวยากรณ์ที่ควรรู้ข้อที่ 15 นะครับนะ does และ did นั้นใช้ในประโยคคำถามและประโยคปฏิเสธ ต้องตามมาด้วยกริยาช่องหนึ่งนะครับ และหลังช่องหนึ่งนั้นห้ามเติมอะไรทั้งสิ้น นั่นก็คือห้ามเติม s ห้ามเติม ing ห้ามเติม ed เช่นประโยคว่า She went to the supermarket yesterday. หล่อนไปซูเปอร์มาร์เก็ตเมื่อวานนี้เป็นประโยคบอกเล่า แต่พอเมื่อทำเป็นประโยคคำถามปั๊บมี did นำหน้านะครับนะ Did she go to supermarket yesterday? นะครับ หลัง did ต้องตามด้วยกริยาช่องหนึ่งคือคำว่า go และห้ามเติม es นะครับนะ แปลว่าหล่อนไปซูเปอร์มาร์เก็ตเมื่อวานนี้ใช่หรือไม่ หรือถ้าเป็นประโยคปฏิเสธนะครับ ก็ต้องเป็น she didn't go to supermarket yesterday นะครับ ต้องเป็น didn't go ไม่เติม s นะครับนะ
ตอนหน้า 16 นะครับของหนังสือป .2 Fly with English จากการพูด speaking Listen จงฟังนะครับ Read จงอ่าน and และ say ให้พูด Whose คราวนี้ใช้คำว่า whose นะครับต้องเรียน W H O S E นะครับ อ่านว่า whose แปลว่าสิ่งของใครนะครับ แปลว่าของใคร ตามมาด้วยคำนามนะครับนะจากคำนามเอกพจน์พหูพจน์ได้หมด ถ้าเป็นคำนามพหูพจน์นะครับ ก็ต้องใช้ verb to be ก็คือ are นะครับ แล้วก็คู่กับ these หรือ those นะครับถ้า these นะครับก็อยู่ใกล้ ถ้า those ก็อยู่ไกล Whose jeans are these ก็แปลว่าเหล่านี้หรือกางเกงตัวนี้ กางเกงยีนตัวนี้นะครับเป็นของใคร แต่คุณครูเขียนว่า นี้คือกางเกงยีนของใครประมาณนี้นะครับ นี่คือคำแปล แล้วนกนะครับที่ชื่อเพกซ์ก็เลยตอบว่า they ในที่นี่คือแทนคำว่า jeans นะครับ เพราะ jeans ถือว่าเป็นพหูพจน์นะครับ ดังนั้นก็ใช้คำนำหน้าว่า they แทนนะครับ They are Sam's jeans นะครับ มันคือยีนของแซม นี่คำแปลนะครับ หรือมันคือ กางเกงยีนนะครับของแซมคำว่า jeans ในที่นี้คือกางเกงยีนนะครับ แล้วก็ขีด s อย่างนี้นะครับขอเรียกว่า apostrophe s นะครับ คือคำที่แสดงความเป็นเจ้าของ เวลาแปลนะครับ เราก็แปลจากหลังมานะครับ ให้แปลว่า they แปลว่าพวกมันทั้งหลาย are คือ jeans นะครับ กางเกงยีน แล้วก็ Sam's ขีด s อย่างนี้บอกว่าให้แปลว่าของแซมนะครับของแซม apostrophe s นะครับ ให้แปลว่าของ ทีนี้มาดูตรงนี้เองนะครับ Whose socks are those? Those เนี่ยก็คือวางอยู่ไกลที่เราไม่สามารถหยิบถึงได้ แล้วก็เป็นพหูพจน์ ถุงเท้าทั้งคู่นั้นนะครับ หรือสองข้างนั้นเป็นของใครนะครับ Whose socks are those นะครับ นี่คือคำแปล เราไม่ใช่เหล่านี้นะครับแหมคุณครูแปลผิดเรื่อยเลยต้องเหล่านั้นนะครับนะ Those แปลว่าเหล่านั้นนะครับนะไม่ใช่เหล่านี้ เหล่านั้นหรือถุงเท้าคู่นั้นก็ได้นะครับนะเวลาแปลเนี่ย เหล่านั้นนะครับคือถุงเท้าของใคร นี่คือคำแปลนะครับ คำตอบนะครับ They're May's sock เหมือนเดิมนะครับ they ในที่นี้ก็คือแทนถุงเท้านะครับพวกมันคือ May's socks นะครับคือถุงเท้าของเมย์ นะครับเรียนอย่างนี้นักเรียนเข้าใจดีไหมครับนะแล้วก็ไปเรียนกับคุณครูประจำวิชาอีกทีหนึ่งนะครับ นี่คือแนวทางที่มาเรียนกับคุณครูพี่นันนะครับจะแนะนำให้ แล้วก็นักเรียนก็จะได้ความรู้จากคุณครูสองท่านเลยนะครับ มาดูหัวข้อต่อไปครับ Look at the picture นะครับให้ดูภาพ Ask and answer ให้ถามและตอบ Whose jacket is this? นี้คือเสื้อแจ็คเก็ตของใคร It's Bill jacket มันคือเสื้อของบิล This นะครับหมายถึงต้องใช้เอกพจน์นะครับนะ It มันคือนะครับ Bill's jacket jacket ก็ต้องเป็นเอกพจน์นะครับ มันคือเสื้อ ของบิลหรือว่าเสื้อแจ็คเก็ตนะครับนะเสื้อแจ็คเก็ตนะครับตรงนี้ไม่ใช่เสื้อเฉยๆมันคือเสื้อแจ็คเก็ตนะครับนะ ต้องใส่คำว่าแจ็คเก็ตด้วย มันคือเสื้อแจ็คเก็ตของบิลนะครับไม่ใช่เสื้อเฉยๆ Whose t-shirt is that นะครับก็เป็นเอกพจน์นะครับนะ that เอกพจน์ is ก็ใช้กับประโยคเอกพจน์ นะครับ whose แปลว่าของใครตามด้วยคำนามก็คือเสื้อยืดนะครับ นั่นคือเสื้อยืดของใคร มันคือเสื้อยืดของแซมนะครับ It's Sam t-shirt นะครับมันคือเสื้อยืดของแซม คุณครูจบแล้วเลยนะครับและแล้วก็จบหน้า 16 นะครับ
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ